สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้ฉีกหน้ารัฐบาลประยุทธ์ หมอทศพรซัดรัฐบาล ไร้ประสิทธิภาพ ร่นจดหมายถึงไบเดน ขอวัคซีนให้คนไทย ชมรัฐบาลสหรัฐบริหารดี คำนึงถึงชีวิตประชาชน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา ที่หน้าสถานทูตสหรัฐอเมริกา นายแพทย์ทศพร เสรีรักษ์ อดีตผู้สมัครสสพรรคไทยรักษาชาติ พร้อมด้วยกลุ่มแพทย์เพื่อมวลชน กว่า หก คนนำโดย นายโสภณ สุรฤทธิ์ธำรง ยื่นหนังสือเรื่องขอความอนุเคราะห์ถึงนายโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โดยมีตัวแทน สถานทูตสหรัฐอเมริกาเป็นผู้รับมอบ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าสำหรับเนื้อหาในหนังสือที่นำเรียนถึงโจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐ ความว่ากราบเรียน พณท่านโจเซฟ อาร์ ไบเดน จูเนียร์ ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ในนามของประชาชนชาวไทย ข้าพเจ้าขอแสดงความชื่นชมและยินดีอย่างยิ่ง ต่อประเทศสหรัฐอเมริกา ที่ประสบความสำเร็จในการควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายใต้การบริหารงานของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่มีท่านเป็นผู้นำ โดยรัฐบาลสามารถจัดการฉีดวัคซีนให้ประชาชนชาวสหรัฐจำนวน สองร้อยยี่สิบสอง ล้านโดส ภายใน หนึ่งร้อย วัน นับตั้งแต่ท่านได้เข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ส่งผลให้ร้อยละ หกสิบ ของจำนวนประชากรผู้ใหญ่ได้รับการฉีดวัคซีน และจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ในทุกรัฐลดลงเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่โควิด สิบเก้า ระบาดขึ้น แสดงให้เห็นถึงความเป็นประเทศมหาอำนาจที่ให้ความสำคัญกับชีวิตของประชาชนเป็นอันดับแรก และความมีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการด้านสาธารณสุข ปัจจุบันประเทศไทยถูกปกครองโดยรัฐบาลที่สืบทอดอำนาจมาจากคณะรัฐประหารที่ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลประชาธิปไตยเมื่อ เจ็ด ปีก่อน ซึ่งเป็นรัฐบาลที่ขาดประสิทธิภาพในการบริหารเนื่องจากไม่ใช่รัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยโดยแท้จริง ทำให้ประชาชนชาวไทยได้รับความเดือดร้อนเป็นเท่าทวีคูณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภายใต้สภาวะการการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการบริหารงานของรัฐบาลชุดดังกล่าว ปัจจุบันมีประชาชนเพียงร้อยละสองจากจำนวนประชากรทั้งหมด เจ็ดสิบ ล้านคนที่สามารถเข้าถึงวัคซีนจากแผนการจัดการด้านสาธารณสุขของไทยภายใต้การกำกับดูแลของรัฐบาล ปัจจุบันไม่มีความเชื่อมั่นในประสิทธิภาพของวัคซีน วัคซีนชนิดหนึ่งที่ตั้งโรงงานผลิตในประเทศไทย ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะส่งมอบได้เมื่อไหร่ จำนวนเท่าไหร่ ประเทศไทยและสหรัฐอเมริกามีความสัมพันธ์มายาวนานกว่า สองร้อย ปี และประเทศไทยพร้อมยืนหยัดอย่างมั่นคงร่วมกับสหรัฐในฐานะมิตร ข้าพเจ้ามั่นใจว่าภายใต้การนำของท่านและความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาในการพิจารณามอบวัคซีนป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า แก่ประชาชนชาวไทย จะเสริมสร้างและกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ขอแสดงความนับถืออย่างยิ่ง ประชาชนชาวไทย แพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น ก็ดีนะ คนรักลุงก็ฉีดซิโนแวคกัน ของผมขอของไม่ดีที่สลิ่มไม่เอา ของสหรัฐละกันนะครับ ทีมสหรัฐครับ ไม่รู้นะ แต่ชอบสหรัฐมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไม่เคยมีพิษภัยกับประเทศที่มีอำนาจน้อยกว่า รู้สึกอุ่นใจมาโดยตลอด และมั่นใจว่าของเขาต้องดีจริงๆนะครับ รอครับ ประเทศอื่นๆเท่าที่ผมรู้มา ประชาชนไม่ต้องเสียเงินฉีด แต่รัฐบาลไทยมีข้อกังขาหลายอย่าง เรื่องหากินหมกมุ่นผลประโยชน์ คนไทยบางส่วนจึงยอมเสียเงินซะดีกว่า อะไรดีทำไปครับ สลิ่มมันยังวัคซีนการเมืองไม่จบอยู่เลย มีผู้นำอวดเก่งไม่มีใครอยากจะช่วยหรอกครับ ได้มาแล้ว อย่าฉีดให้สลิ่มนะครับ ให้พวกมันฉีดซิโนแวคกัน ของนายกสุดเลิฟของพวกมันไป มีแต่ประเทศไทยนี่แหละค่ะ ถ้าอยากได้วัคซีนดีๆต้องเสียเงินและก็ต้องรอกันต่อไป มีประโยชน์กว่ารัฐบาลที่กินภาษีจากประชาชนอะ บริหารห่วยขนาดไหนจนประชาชนต้องดิ้นรนกันเอาเองคิดดูสิ ได้กลิ่นยุบสภา ถ้าโควิดซาม็อบใหญ่มาแน่ๆ ถ้าสภาไม่เห็นด้วยกับพรก.ก็ยุบสภาไปเถอะ ประชาชนพร้อมล้างบ้านล้างเมืองแล้ว นายไพศาลพืชมงคล อดีตกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรี ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าถ้าสภาไม่เห็นด้วยกับการออกพระราชกำหนด พระราชกำหนดนั้นก็ตกไป แสดงถึงการทำความผิดพลาดของรัฐบาล โดยปกติรัฐบาลต้องลาออกตามธรรมเนียมในระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้ารัฐบาลยังยืนยันว่าทำถูกแล้ว แต่สภาทำไม่ถูก และยุบสภา แบบนี้ก็ยุบสภาไปเถอะ เพราะเมื่อยุบสภาแล้ว ก็เป็นการล้างบางทั้งสภาและรัฐบาล ยามนี้ประชาชนตาสว่างแล้ว ว่าใครดีไม่ดี ใครปล้นชาติปล้นแผ่นดิน ใครจ้องจะล้มเจ้า ส่วนภาคประชาชนก็พร้อมจะล้างบาง ล้างบ้านล้างเมือง กวาดบ้านจันไรแผ่นดินกันอยู่แล้ว แผ่นดินไทยย่อมจะดีกว่านี้แน่ ในขณะที่นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตย ต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช ในนามกลุ่มไทยไม่ทนได้กล่าวว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานักการเมืองคงจะมองเห็นว่าจะไปดูถูกดูแคลน พลเอกประยุทธ์เป็นทหารคิดไม่เป็นนั้น พลเอกประยุทธ์คิดเป็น เรื่องการได้มาซึ่งอำนาจ รักษาอำนาจ แต่คิดไม่เป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาชาติ ยึดอำนาจรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับโควิดทุกกระทรวง นักการเมืองก็ไม่หือไม่อือ แต่ในทางปฏิบัติล้วนแต่แตกยับกันทั้งนั้น ไม่ว่าในพรรคการเมือง พรรคหลักของรัฐบาล วันนี้ก็แตกกันยับเยิน ระหว่างพรรคภูมิใจไทย พลังประชารัฐ ในประชาธิปัตย์ก็เป็นปัญหา แต่ความขัดแย้งของนักการเมืองอยู่กันได้ด้วยผลประโยชน์ นายจตุพรกล่าวว่าวันนี้ได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจน ว่าภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาชาติได้ ทุกเรื่องที่รับปาก สัญญาประชาคม ล้วนแต่ตระบัดสัตย์ พรรคการเมืองที่เข้าร่วมกับพลเอกประยุทธ์ ร่วมตระบัดสัตย์ มันจึงกลายเป็นโคตรตระบัดสัตย์มารวมกัน พลเอกประยุทธ์ไม่มีอะไรที่จะพิสูจน์ได้เลย ถึงความสำเร็จจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ทั้งเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง เรื่องการปฏิรูปประเทศ เรื่องการปราบปรามการทุจริตล้มเหลว มิหนำซ้ำยังตั้งตัวเอง เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ก็พาประเทศ พังหนักเข้าไปใหญ่ โดยนอกจากนี้ผู้ก่อตั้งกลุ่มไทยไม่ทนได้กล่าวว่าพรก.เงินกู้ ห้าแสนล้านบาท โดยกล่าวอ้างสถานการณ์โควิด แต่ไม่มีใครรู้รายละเอียดว่าเอาไปทำอะไรบ้าง มีการคาดการณ์กันว่าจะเอาเงิน ห้าแสนล้านบาทนี้ไปหว่าน แล้วก็จะยุบสภาจะได้เปรียบในการเลือกตั้ง ชนะแล้วก็กลับมาใหม่ คือคิดยิ่ง กว่านักเลือกตั้งสามัญปกติเสียอีก ใช้เงิน ห้าแสนล้านบาทหว่านลงไป การเลือกตั้งไม่ทอดยาว เพราะหากทอดยาวจะหาเงินมาแจกอีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ใช้เงินกู้ เอาเงินประชาชนมาแจกประชาชน แล้วเอาบุญคุณกับประชาชน คิดกันได้เท่านี้ ไม่ได้คิดว่าระยะยาวประชาชนจะพ้นจากความอดตายได้อย่างไร จะพ้นจากสถานการณ์โควิดได้อย่างไร ทุกอย่างกลายเป็นปัญหาทั้งหมด แล้วในปัญหาทั้งหมดนั้น พลเอกประยุทธ์คือศูนย์กลางของปัญหา ถ้าเป็นคนที่มีศักยภาพ เรื่องทั้งหมดก็จะไม่เกิด การที่เป็นนายกรัฐมนตรีมาจาก เจ็ด ปี และบ่มีไกด์เลย อธิบายมุมใดที่ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้แม้แต่เพียงมุมเดียว หลังพ้นโควิดคิดว่าถ้าชุมนุมใส่หน้ากากกันก็ต้องทำ ถ้ามันมีความจำเป็น วันนี้ทุกฝ่ายควรเสียสละ แม่ทัพนายกองลาออกจากสว พรรคการเมืองก็ต้องเสียสละ ไม่เช่นนั้นไม่มีทางจัดการกับเผด็จการ การสืบทอดอำนาจ อำนาจที่แท้จริงควรเป็นของประชาชน ขอเชิญชวนทุกฝ่ายด้วยความวาดหวังว่าการสามัคคีประชาชนจะนำพาซึ่งความสำเร็จ เราต้องส่งมรดกให้รุ่นลูกรุ่นหลานที่ไม่ต้องมาต่อสู้เหมือนพวกเรา วาดหวังว่าบ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดได้ ขอเพียงมีความมุ่งมั่น มีความฝัน วันนี้ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ถ้ามีความศรัทธา ความเชื่อมั่นในประชาชน ไม่เช่นนั้นก็มีแต่ขุนศึกกับทุนที่ผูกขาด ทุนเดียวจ่ายทั้งรัฐบาล ฝ่ายค้าน เราต้องจัดการทั้งรัฐบาล สืบทอดอำนาจและทุนผูกขาด นายจตุพรกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดและมติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี